Possible.
Possible เป็นไปได้
Truant.
Truant เด็กหนีโรงเรียน คนเลี่ยงงาน
Rarely.
Rarely ไม่บ่อย ไม่ค่อยจะ นาน ๆ ครั้ง
Quarrel.
Quarrel การทะเลาะวิวาท
Downtrodden.
Downtrodden ถูกเหยียบย่ำ
Breed.
Breed ทำให้เกิด ก่อให้เกิด แพร่พันธุ์
Approve.
Approve เห็นดีเห็นชอบพอใจ อนุมัติ
Storm.
Storm แสดงความรุนแรง พูดด้วยโทสะ Verb
Aleut.
Aleut.
Distinct.
Distinct ชัดเจน แตกต่าง แยกต่าง
Original.
Original ดั้งเดิม ต้นฉบับ
Inhabitant.
Inhabitant พืชหรือสัตว์ที่อยู่แหล่งเฉพาะในบริเวณนั้น ๆ พลเมือง ผู้อยู่อาศัย
Migrate.
Migrate อพยพ
Strait.
Strait ช่องแคบ
Hemisphere.
Hemisphere ซีกโลก
Disastrous.
Disastrous ความเสียหายหรือเศร้าโศกอย่างแสนสาหัส
Ethnocentrically.
Ethnocentrically อารมณ์เห็นพ้องกับเชื้อชาติวัฒนธรรมของพวกเดียวกัน เข้าข้างพวกเดียวกัน เห็นว่าพวกตัวเองหรือชาติวัฒนธรรมของตัวเองดีกว่าของคนอื่น
Tame.
Tame เชื่อง
Wilderness.
Wilderness ความป่าเถื่อน
Amount.
Amount รวมจำนวน เท่ากับ
Destruction.
Destruction การทำลาย
Toll.
Toll การตีระฆัง ค่าผ่านทาง การเสียชีวิต
Vanish.
Vanish หายไป สูญสิ้นไปหมด
Passive.
Passive ไม่ต่อสู้ อยู่เฉย ๆ